สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้แล้วก็มาดูต้นอ้อกัน เล่นน้ำนะครับนี่วู้ <laughs> สุดยอดมากเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เพราะว่าเรากำลังเก็บมูลนะครับ แม่ควานก็เป็นคนให้น้ำนะครับ นี่ น้องตังน้องพี แม่ควานแล้วก็ควานศิลป์นะครับ มาเก็บมูลครับ เฮ้อ ต้นอ้อก็สนุกสนานอย่างใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ ทั้งต้นอ้อทั้งยักษ์น้อยนะครับโอ้ดูดูครับดูครับโดนน้ำนะครับนี่ อู้ เล่นใหญ่เลยนะครับ นี่มีไซจะมีความสุขอย่างมากเลยนะครับ อ้าวถามข่าวถามเขากันแล้วครับนั่น เล่นสนุกสนานใหญ่เลยนะครับนี่ เอ้ยยักษ์น้อยนักยักษ์น้อยอ้าวอ้าวอ้าวนี่นะครับ ทีเด็ดของเรานะครับนี่ <laughs> นี่นะครับทีเด็ดของเราเลยนะครับนี่ <laughs> ดูดูครับดู ต้นอ้อก็จะโชว์ยักษ์น้อยก็จะโชว์นะครับนี่ ส่วนเจ้าสุพรรษาก็อยู่ทางด้านนี้นะครับนี่ น้องพีก็เก็บมูลนะครับน้องตั้งสวัสดีครับกันวะ สวัสดีครับโอ้ ครับนี่นะครับน้องตังน้องพีก็มาช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะครับนี่ เก็บมูลเก็บขยะช่วยกันนะครับนี่ ครับ ดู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 นะครับต้นอ้อลำวงแล้วนะครับนี่ ต้นอ้อลำวงแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับต้นอ้อลำวงนะครับ
ดินดินดิน ดิน
<laughs> นี่นะครับ ต้นอ้อก็ลำวงยักษ์น้อยก็นอนเล่นตมอย่างสนานนะครับ สุพรรษาก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับนี่
อยากเล่นด้วยค่ะ
ครับ สุพรรษาก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับ อยากเล่นด้วยนะครับนี่ <laughs> เห็นพวก พี่ๆน้องๆเขาเล่นกันทางนู้นนะครับ นี่นะครับนี่ <laughs> สุพรรษา
เล่นด้วยคนได้ไหมคะ
<laughs> อยากเล่นด้วยนะครับ แต่เขาไม่ให้ไปเล่นด้วยนะครับเอ
ขาหนูเหรอ้หนูอยากเล่นด้วยจังเลย
ย อยากเล่นด้วยแต่ไปเล่นกับเขาไม่ได้นะครับนี่
เดี๋ยวหนูค่อยออกไปอาบน้ำที่อ่างเนาะ
ครับ
ให้พี่ๆเขาเล่นก่อน
นี่นะครับนี่ <laughs> ดูความน่ารักความน่าชังของเด็กๆยักษ์น้อยกับพี่ต้นอ้อนะครับ
เอาเขาแรงไปนะ
โอ้ ดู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  เอ๊ะโอ้ นี่นะครับทีเด็ดของเรานะครับนี่ <laughs> เขาเล่นดีๆยักษ์น้อยไม่เล่นดีๆเขาไม่เล่นเล่นไม่เป็นนะครับนี่ จะกวนเขานิดหนึ่งนะครับ
ตีลังกาเนาะ
โอ้ต้นอ้อจะตีลังกานะครับนี่ไอ้เย้ยขาหลังครับขาหลัง ขาหลังพี่ยักษ์นะครับ มีสกิดครับมีสกิด นี่ <laughs> สนุกสนานใหญ่เลยนะครับ <laughs> นี่นะครับนี่โอ้ สนุกสนานใหญ่เลยนะครับนี่ อะไรมาครับนี่
แล้ว
ไล่หนีแล้วนะครับนี่
โอ้โห สองคนเลย
<laughs> เขาไล่หนีแล้วนะครับ <laughs> เขาไม่ ให้อยู่แล้วนะครับนี่เขาไล่หนีแล้ว
กี่แล้วกี่แล้ว
นะ นี่นะครับ ทุกภาษาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ <laughs> ถูกน้ำไม่ได้เลยครับนี่เล่นกันใหญ่เลยนะครับ ว้า ความสุขเล็กๆน้อยๆของเขานะครับนี่ <laughs> นี่นะครับน้องตังหลบเลยนะครับน้องตังโดนขี้ดินนะครับ น้องตังโดนขี้ดินนะครับนี่ น้องตังกับน้องพีครับโดนขี้ดินนะครับ ไปล้างหน้าเลยนะครับ ยักษ์น้อยแจกของครับยักษ์น้อยแจกของ สุพรรษา นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถามแม่ควานก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ แม่ควานมีอะไรให้ไหมครับนี่ มีอะไรให้กินไหมครับนี่ อ่ะเดี๋ยว ล้างผลไม้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่ามีผลไม้จาก คุณแม่จิตไทยนะครับ ที่ท่านส่ง คะแนนทำนั้นให้นะครับ ที่ว่าจะไปซื้อผลไม้ให้ เด็กๆในซุ้มนะครับ ก็แม่ควานกำลังไปเอามานะครับนั่น
อ้าวล้างเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะมาป้อนผลไม้เด็กๆแล้วนะคะ ผลไม้เอามาตั้งแต่ที่สองสาวของเรามานะคะ
พี่คนนี้ก็มาก่อน
ยังไม่ได้ป้อนก็จะมาป้อนวันนี้เนาะ
ครับก็ขอขอบคุณไปทางคุณแม่จิตไทยมากเลยนะครับ ครับ แล้วก็จะมาให้ น้องช้างพี่ช้างแล้วนะครับนี่
ให้เอาผลไม้มาป้อนนะคะ เด็กๆที่ซุ้มนะคะนี่ดูสาวน้อยของเรา เมื่อกี้ลำวงเหรอ
ครับ
<laughs> ฮะ
ก็จะแบ่งไปให้ผู้ใหญ่3 หวีนะครับ
แบ่งไว้ให้พ่อใหญ่ด้วยนะคะ
3 หวีนะครับตรงนั้นก็จะไว้ให้เด็กๆในซุ้มครับ อันนี้นะครับนี่
กับแม่อ้วนของเรา
ครับ
แม่กำไรไปก่อนเลย โอ้โหแม่กำไร
มันเมาอะไรเนี่ย
พี่ต้นอ้อค่ะ
เห็นมันเป่าไปได้ไหม มันก็ไม่เอาไป
เอา รถกล้วยเห็ดที่ต้นอ้อปะ ยัง
นี่ค่ะนักเลงตาโตเสียงหวาน นักเลงตาโตเสียงหวาน เสียงหวานเสียงเพราะนักเลงตาโต โอ้เอากล้วยมาให้พี่อ้อโอ้ยอันนี้เราบ่มจนสุกจนหวานเลยเนาะ เธอเอามาป้อนนะคะเดี๋ยวเขาจะบี้ทิ้งนะ โอ้สาวน้อยนี่ขนาดแบบว่าบ่มแบบว่าสุดๆนะคะแม่กำไรยังบี้นะคะนี่ บี้ให้ดูเลยนะคะนี่ นี่นะคะกองอยู่ข้างล่าง แต่งให้แม่กำไรหน่อยค่ะสา
สา เก็บตัวเอง
ไม่เห็นมีเสียงเลย
ครับก่อนแล้วเสียงก่อนแล้ว
ยักษ์น้อยดูหอบไปเต็มมือเลยแล้ว <laughs> หอบไปไว้เต็มมือเลยนะสานุ่น โอ้โหกลัวเขาแย่งเหรอ หนูกลัวเขาแย่งเหรอ โอ้โหดูตกเต็มเลย ค่อยๆกิน
อยากมาล้างเนี่ย
ไปดูยักษ์น้อยบ้าง นู่น ดูโอ้ยดูพี่อ้อก้มค่ะ โอ้โหย่อสุดๆ <laughs> ย่อสุดๆเลยนะพี่อ้อ เฮ้นะยักษ์น้อย
นี่นะครับควานของเขานะครับดู
บรรยากาศในซุ้มนะคะหนูเอาไปให้พี่ต้นอ้ออีกแล้วโอ้ยไม่ป้อนตัวอื่นบ้างบอไหม <laughs>
สา
ดูพี่ต้นอ้ออาปากให้หลานป้อนเปาะให้น้องป้อนเลยนะพี่ต้นอ้อ
เสียงสาแล้ว
โอ้ยไปจับปากเขาไว้อีก
ขี้โกงเขา
<laughs>
อันนั้นก็ให้แต่ไม่กำไรดิ
เออจริงๆเนาะสองควานตัวเล็กนี้ให้แต่แม่กำไรกับพี่ต้นอ้อเลย เนอะนักเลงตาโตทำเป็นเนียน โอ้ยไม่มีใครรักษาบ้างเลย สาจะน้อยใจละเด้อเนี่ยน่ะเนี่ยน่ะ สาจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าให้น้องก่อนเร็ว จ้าให้น้องหน่อย สาบอกว่าไม่จ้าหรอกไม่ทันใจได้อันเดียวด้วย <laughs>
ครับแล้วนั่งแล้วเสียงก่อนนั่ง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  เสียงก่อนบอกเอาเสียง เอาเสียงไหมอีก
เออ เออ น่ารักน่ารัก
โอ้เสียงนั่น
โน่นตอนนี้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะเสียงทุกเชือก <laughs> โน่นน้องตังน้องตังใจไม่ขาดไปหาพี่ต้นอ้ออีกแล้ว
ไปอีกแล้วไปรับเขาไปอีกโอ้ยืนมาได้นั่น
กีฬาคอยิงตีละ
อืม จะมีคนมาป้อนสาไหม
เอาให้เลยให้เลย
เร็วนูนพี่ขอแล้ว พี่ขอแล้วเร็วๆ โอ้ยสาบอกว่าหิวแล้วนะตังอย่าลีลานะตังนะ ไปเอาให้อีกแล้ว มีไหมไปเอามาให้สาอีกหน่อย
พี่ให้
ไป แล้วไปก็จะเอาไปให้พ่อใหญ่ต่อนะคะตอนนี้ก็มาถึงพ่อใหญ่แล้วควาจินก็จะเอากล้วยมาให้พ่อใหญ่นะคะนี่
มันอยู่กับพ่อใหญ่เหรอ
นี่นะ พ่อใหญ่ได้ทานกล้วยหวานๆเลยนะคะนี่
ให้กินกล้วยนะครับ
เมื่อกี้เราก็ไปป้อนเด็กๆมาแล้วนี่ก็ต้องมาเป็นพ่อใหญ่
ครับ ก็ไปกินกันทุกเชือกนะครับนี่
ใช่ค่ะ
ครับ พ่อใหญ่กิน3 หวีนะครับวันนี้ครับ อะไรนะ อ้าว ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ จากผลไม้จากคุณแม่จิตไทยนะครับท่านมากๆเลยนะครับ
ค่ะก็คลิปนี้นะคะเราก็ทำการป้อนผลไม้นะคะ จากแม่จิตไทยนะคะ ที่ได้ส่งคะแนนมาให้เราตั้งแต่วันที่เราขายผลไม้อยู่ที่บ้านเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาป้อนวันนี้นะคะ ก็ป้อนให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ